ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา สอนแตกไฟล์เกม GTA นะฮะแซนนะฮะ ก็ กดที่ PA 10A 7Z นั่นเองนะฮะ คือเป็น ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับเป็นตรงนี้เลยนะฮะ นะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็กดที่ ZA นะฮะ หรือแอปแตกไฟล์นั่นเองนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็กดไปที่ กดข้างบนนะฮะ กดเข้าไปนี่ครับ จะไปเป็นไฟล์แบบนี้นะฮะ แล้วก็กด PA 10 Z 7 7Z นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วกดดาวน์โหลดข้างบนนี้นะฮะ ข้างบนอันที่สองนะฮะนี่ครับ
เดี๋ยวนี้
ก็กดเข้าไปนะครับ <laughs> กดเตือนภัยนะครับ มีคนรบกวนนะครับ โอ้ ก็ขอเตือนภัยนะ ก็ นะครับ ตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับ
น่าสงสารพวกเขานะ
ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ครับ ตรงนี้นะฮะ
พี่เรืองยอดปืนแล้ว
ย้ำนะฮะ กดค้างนะฮะ กดค้างนะฮะ ย้ำนะครับ กดค้างเลยนะครับ
คุณไพลินบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้ว แต่ต้องพักฟื้น
แล้วก็กดตัดนะฮะ
คุณเป็นคนช่วยพวกเราไว้นะ
เนี่ยย้ำเลยนะฮะ ห้ามกดตรงอื่นเด็ดขาดนะครับ P E 10 นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็กดไปนะครับ พอได้แล้วก็ กดตรงนี้นะฮะ ทั้งบนสุดเลยนะฮะ ย้ำเลยนะฮะ กดตรงทั้งบนสุดเลยนะครับ กดเข้าไป นะครับ
เสือไพรเป็นคนช่วยเอง ที่นี่ก็ต้องเป็นชุมชนเสือไพรสิวะ
ต่อไปนะฮะ แล้วก็กดที่ Android นะฮะ กดที่ Android นะฮะ ย้ำเลยนะฮะ กดที่ Android นะฮะ
ใครจะได้เจอเสือไพรง่ายๆถ้าเสือไพรไม่อยากเจอ ก็ไม่มีสิทธิ์ได้เจอไอ้ยอด
พอกดเข้ามาปุ๊บ
พี่เรืองก็ไปขู่ยอดทำไม
แล้วก็กดที่ Android เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ อันที่สองนี่นะฮะ ย้ำเลยนะฮะ นะครับ กดเข้าไปนะ แล้วกดตรงนี้นะฮะ อันสีเขียวเนี่ยนะฮะ กดเข้าไปเลยนะฮะ ก็ ดาวน์โหลดไปนะฮะ ก็ออกนะฮะ ออกไปเลยนะฮะ เซฟเข้าเกมนะฮะ ว่ามัน เล่นได้หรือเปล่านะฮะ ถ้ามันเด้งออก
ฟังเลยนะ
แสดงว่า มันใช้ไม่ได้นะครับ ก็กดตรงเทาๆเนี่ย O O O F F เนี่ยครับ ก็กดลงไปนะ กดลงไปนะ ก็รอนะ รอนะ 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 เออ ได้แล้วครับ โอ้ ได้เฉยเลยครับ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปแล้วครับ อย่าลืมนะทืบไลค์และกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยให้ถึง 50,000 ไลค์นะฮะ ถ้าใครชอบก็ สวัสดีครับ